ยืน สิ่งที่พรรคก้าวไกลจะทำคือลดการพึ่งพาราคาน้ำมันครับ วิธีการลดการพึ่งพาราคาน้ำมันเนี่ยคือการที่เราพยายามผลักดันตัวเราเนี่ยแล้วเราขายไฟคืนการไฟฟ้าครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น หลังคาที่บ้านของทุกท่านทุกคนจะสร้างรายได้ให้เราได้ครับ
นับตั้งแต่ก่อตั้งอนาคตใหม่จนถึงก้าวไกลนะครับก็ต้องขอทุกท่านปรบมือให้กับตัวเองนะขอขอขอบคุณ หัวคะแนนธรรมชาติทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณหัวคะแนนธรรมชาตินิดหนึ่งคือสภากรุงเทพมหานคร ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเขตปกครองจตุจักรก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนในเขตจตุจักรเมื่อตอนเลือกตั้งเมื่อปีหกห้าในสนามผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้ความไว้วางใจนะครับกับพวกเราได้สกในเขตจตุจักรนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมด้วยนะครับตรงนี้ขอเชิญหน่อยนะครับ สกมามาดูมาด้านโน้นนะ อาจจะเชิญคุณธนาธรนะครับมาตรงนี้ได้เลยนะ ที่อยู่ในมือผมนะฮะ ที่ถือในมือมือผมเนี่ยไม่ไม่ใช่โพยอะไรนะเมื่อกี้ก่อนจะเดินขึ้นมามีคุณน้องส่งให้ดูว่า มีคุณพี่ ไม่มีใครฟังผมละ เมื่อกี้มีคุณพี่คุณพี่แท็กซี่นะเขาเขียนเขียนด้วยลายมือตัวเองแล้วก็ยื่นมาให้ เขียนว่า เขียนว่าอะไรครับคุณธนาธรครับ
ก้าวไกลสู้ๆนายกพิธาจ้า
อ้าว เชิญพบกับนะครับอดีตอดีต
สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณทางด้านซ้ายขอบคุณทุกท่านที่อยู่ตรงกลางขอบคุณทางด้านขวาและขอบคุณทักทายทุกท่านที่อยู่ข้างบนด้วยครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนครศรีธรรมราช นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางต่ออีก ได้กำลังใจล้นหลามจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกภูมิภาค เป็นสัญญาณเป็นสัญญาณที่ดีว่า คนไทยต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ ของประชาชน ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างร้ายแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเดือนเมษาและเดือนพฤษภา มีการจับ คนที่เห็นต่าง เข้าคุกเข้าตาราง ริดรอนสิทธิเสรีภาพครั้งนี้คือความพยายามที่จะพาสังคมไทยหลุดออกจาก ความขัดแย้งทางการเมืองในรอบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ด้วยการบอกให้มาปรองดองกัน ประเทศไทยไปข้างหน้า เป็นการเลือกตั้งเพื่อพาประเทศไทย ออกจากความขัดแย้งทางการเมืองในรอบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่ออกด้วยการหลงหลงลืมลืมอดีตอันขมขื่น จะออกจากความขัดแย้งได้ไม่ใช่การลืมอดีตที่ขมขื่น แต่เป็นการออกจากความขัดแย้ง ด้วยการยอมรับว่ามันมีความขัดแย้งจริง และดึงประชาธิปไตยกลับเข้ามา ไปหาทางออกกันในสภาผู้แทนราษฎร เอากองทัพอยู่ใต้พลเมือง สร้าง แพลตฟอร์มที่จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้อย่างสันติโดยฉันทามติของประชาชน การเลือกตั้งครั้งนี้ ผมเชิญชวนครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่มีหลายไปพร้อมๆกับการแก้ปัญหาโจทย์การเมืองที่ยากๆการปฏิรูปกองทัพการฟื้นฟูประชาธิปไตยทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปทั้งทางการเมืองและทางวัฒนธรรม เวลาที่ดีที่สุดที่จะทำเรื่องยากๆก็คือวันนี้ ไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนครับ ไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนอีก บัตรเลือกคนคือการที่จะได้ทำจริงๆหรือไม่ขึ้นอยู่กับอำนาจต่อรองอำนาจต่อรองมาจากจำนวนสสจำนวนสสมาจากคนที่ยืนอยู่ที่นี่มาจากบัตรเลือกคน นี่คือความสำคัญ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีอำนาจทุกท่านครับ นี่คือความสำคัญของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมกันตั้งแต่เย็นนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
พี่ถ่ายรูปกันหนู เอา นะให้น้อง วันนี้วันนี้
ขอทานนิดนึงครับไปใหญ่ครับ
พี่ช่อคะ พี่ช่อคะขอเลยสู้นะคะ
ก้าวไกล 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 ก้าวไกล
โอ้ยไม่ได้เจอมาเจอกันตรงนี้ได้ยังไง มาจากยุโรปเมื่อไหร่
มาคอนเสิร์ตที่จุฬาแล้วจะกลับวันเสาร์นี้ก็ได้แล้วมาพอดีเลย
ดีใจมาก
คอน
ถ่ายรูปด้วยมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ครับค่อยๆขยับกันนะครับ
โอ้บังเอิญมาก
โอ้มีหลายคนเลย
มามามา
พวกเราพรรคก้าวไกลมาที่นี่นะครับมาแนะนำผู้สมัครของเราด้านขวามือของผมนะครับคุณปาล์มนะครับและด้านซ้ายมือของผมนะครับคุณภูมินะครับคุณปาล์มเขต
อย่าลืมทำผอมให้ด้วยนะคะ เบอร์สามสิบเอ็ดนะคะ
รักที่สุดเชียร์ตลอดค่ะ
บัตรสีม่วงต้องไปดูหน้าคูหากันเอาเองนะคะว่าแต่ละเขตเป็นเบอร์อะไร จากการแบ่งเขตแต่ละเขตมันทำให้ ผู้สมัครจะมีตัวเลขไม่เหมือนกันค่ะรักใครชอบใครก็ก็กาไปตามนั้นค่ะ
หัวคะแนนก้าวไกลค่ะ
<laughs> แต่ถ้าไม่ไม่ไม่
จ้างตัวเอง
ไม่ไม่ได้คิดว่าก้าวไกลจะทำให้ประเทศพัฒนาก็ไม่ต้องกาก็ได้ก็แล้วแต่
หัวคะแนนก้าวไกลจ้างตัวเอง
ขอบคุณครับ
แนะนำผู้สมัครของเราทั้งสองท่านที่อยู่ในเขตใกล้เคียงกัน วันนี้พามาแนะนำด้วยตัวเองเพื่อที่ทุกท่านจะได้เห็นหน้าค่าตากันต่อไป แนะนำผู้สมัครของเราทั้งสองท่านที่อยู่ในเขตใกล้เคียงกันวันนี้พามาแนะนำด้วยตัวเองเพื่อที่ทุกท่านจะได้เห็นหน้าค่าตากันต่อไป
สามเขตนะครับมีทุกเขตเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ทุกเขตครับมีครบทุกเขตครับ
ใครจะถ่ายรูปครับ
ได้แล้วหรือยังครับคุณพี่ ครบทั้งสามสามเขตนะครับพอเปิดหน้ากลางมา
ไม่รับเลือกแน่นอน เอาไปให้คนอื่น
ขอบคุณ
อันนี้เป็นคณะกรรมการชุมชนที่ชนะมาใหม่เลยสามเขตนะครับมีทุกเขตเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ทุกเขตครับมีครบทุกเขตครับ
ใครจะถ่ายรูปครับ
ได้แล้วหรือยังครับคุณพี่ ครบทั้งสามสามเขตนะครับพอเปิดหน้ากลางมา
ไม่รับเลือกแน่นอน เอาไปให้คนอื่น
ขอบคุณ
อันนี้เป็นคณะกรรมการชุมชนที่ชนะมาใหม่เลย
ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมให้อีกชุดหนึ่งเลย
เดี๋ยวกล้าประเดิม
ฝากก้าวไกลนะครับ
ได้ครับ
ใครอีกไหมครับมีไหม มีไหมขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับข้างในมีทุกเขตในกรุงเทพเลยนะครับขอบคุณมากครับมีอีกไหมครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะ จากพิจารณา
หนูดูมาจากรูปที่โพสต์
เหรอขอบคุณมากขอบคุณมากจะ
ขอรูปนี้ได้จากไหนอ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
แท็กมาหน่อยดีนี่ส่งแท็กแล้วใช่ไหมโอเคในในไหนในไอจี
กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ยังครับพี่
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้อีกจะได้ไม่ลืมหน้ากันเนาะ